เฮ้ย นี่นายทำแบบนี้กับผู้หญิงทุกคนเลยเหรอ
ไม่อะ กับคนที่ฉันสนใจเท่านั้น
นายมันบ้าที่สุดเลยอะ
อย่าไปซีเรียสน่าสาวน้อย
ไม่ซีเรียสกับผีอะดิ งั้นฉันกลับบ้านละ ก่อนที่พี่สาวฉันจะโทรตามอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวสิ เธอชื่ออะไรนะ
แอล
ชื่อแอลเหรอ ชื่อน่ารักดีอะ
แต่นายไม่ต้องมาจำหรอก ยังไงเราคงไม่ได้มาเจอกันอยู่แล้วอะ
ไม่เอาน่า ยังไงเธอต้องได้เจอฉันอีกแน่
ฉันไปละ
เธอ เดี๋ยวสิ ฉันมีอะไรจะบอก
อะไรของนายเนี่ย ฉันต้องกลับแล้ว เอ้า น้ำมันรถหมด โอ๊ย ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
น้ำมันหมดล่ะสิ
ทำไมนายไม่บอกฉันเล่า
ก็ฉันจะบอกเธอแล้ว เธอปิดประตูใส่หน้าฉันเองนี่
อ๋อ แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
ก็ทิ้งรถไว้ที่นี่ พรุ่งนี้ค่อยมาจัดการ เดี๋ยวฉันไปส่งเธอที่บ้านเอง
ให้ไปกับนายเนี่ยนะ ไม่ได้ถึงบ้านแน่ๆเลย ฉันเรียกแท็กซี่ดีกว่า
ตามใจนะ เธอคิดว่าแท็กซี่ปลอดภัยกว่าฉันรึไง เลือกเอาแล้วกัน จะเป็นเมียฉันหรือจะเสี่ยงเป็นเมียแท็กซี่
ไม่ต้องมาขู่ฉันเลย
ไม่ได้ขู่ซะหน่อย งั้นฉันกลับดีกว่า ฉันมันไม่มีประโยชน์แล้วนี่ เออ ส่วนเธออยากโดนแท็กซี่ปล้ำก็เชิญนะ
เดี๋ยวก่อน
เปลี่ยนใจแล้วเหรอ
เปล่า ฉันแค่คิดว่านั่งรถไปกับนายฟรีๆก็ดี ไม่ต้องเสียตังค์ไง
ใครว่าจะให้เธอไปฟรีฟรีล่ะ
อ้าว แล้วนายจะคิดค่าเสียเวลาเท่าไหร่ล่ะ
ไม่เอาเงินนะ เอาเป็นว่าเธอไปนอนกับฉันคืนนึงแล้วกัน
ว่าไงนะ ไปนอนกับอีบ้านี่หนึ่งคืน จะบ้าหรือไง แต่ถ้าปฏิเสธก็คงได้เดินกลับบ้านแหงๆเลย เอาวะ ก็ได้ ไม่มีอะไรเสียหาย แค่ไปนอนเฉยๆเอง
ว่าไง ตกลงไหม
โอเค ก็ได้
โอเค งั้นขึ้นรถ เตือนไว้ก่อนนะว่าอย่าเบี้ยว ไม่งั้นฉันเล่นงานเธอแน่
รู้แล้วน่า ขอบคุณนะที่มาส่ง
อย่าลืมที่สัญญาไว้ล่ะ
ฮัลโหล
อือฮึ
นี่นายบ้าหรือไง โทรมาหัวเราะ พูดตรงนี้ก็ได้ป่ะ จะโทรมาทำไม
ฉันแค่เช็คแค่นั้นแหละ
ฉันไม่เบี้ยวหรอกน่า ได้ไปนอนบ้านหรูๆของนายฟรีตั้งหนึ่งคืน
งั้นแค่นี้นะ ไอ้ไนท์ ไอ้เอฟ แกรู้จักยัยนี่ด้วยเหรอ อืม ซีนี่น้องเธอเหรอ
ใช่แล้ว แล้วนายรู้จักน้องฉันได้ไงอะ
ยัยนี่รถน้ำมันหมดน่ะ ฉันเลยพามาส่ง
ฮะ รถน้ำมันหมด แล้วตอนนี้รถอยู่ไหน เออ จอดอยู่แถวแถวผับที่แอลไปมา ตายแล้วแอล เอารถที่บ้านไปทิ้งอย่างนั้นได้ยังไง ถ้าเกิดหายใครจะรับผิดชอบ
ใจเย็นน่าซี เดี๋ยวฉันไปจัดการให้
ทีเลยนะ ต้องเดือดร้อนคนอื่นประจำเห็นไหมเนี่ย ก็เขาไม่รู้นี่นา เดี๋ยวพี่กับเนทจะไปเอารถ ปะเนท เราไปเอารถกันเถอะ ไนท์ ฝากน้องสาวฉันด้วยนะ
อืม
นี่นาย เข้ามาในบ้านฉันทำไมอ่ะ
ไอ้ไนท์ยังเข้ามาได้เลย
ก็นายเขาเป็นน้องของพี่เนทไง เขาก็เลยเข้ามาได้
ฉันก็เป็นแฟนเธอไง
บ้าเหรอ ฉันละปวดหัวจริงๆ
เอาล่ะเอาล่ะ ไม่ต้องทะเลาะกัน แกมาก็ดีละไอ้เอฟ ฉันอยากจะคุยเรื่องมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่พอดีเลย
งั้นนายสองคนคุยกันไปนะ ฉันขอขึ้นไปอาบน้ำก่อน
อืม ชอบเหรอวะ อืม ขี้โมโหง่ายดี ฉันชอบ ตั้งแต่จินนี่บอกเลิกฉันไป ฉันก็คุยไปเรื่อยๆอะ ตั้งแต่มีข่าวไอ้รางวัลเพลย์บอยอะไรนั่นออกมา สาวๆก็พากันกลัวฉันไปหมดเลยว่ะ ก็สมควรแหละ แกนี่มันจริงๆเลยนะไอ้เอฟ เจ้าชู้ให้มันน้อยๆหน่อย สาวๆช้ำใจไปกันกี่คนแล้ว ฉันก็ไม่ได้รักชีวิตโสดแบบแกนี่หว่าไอ้ไนท์ เป็นไงล่ะ ข่าวเลยเอาไปลงว่าแกเป็นเกย์เฉยเลย ไอ้เวร ก็ฉันยังไม่ถูกใจใครนี่หว่า ยังตัดใจจากน้องคนนั้นไม่ได้อะดิ ยุ่งน่า น้องคนนี้ฉันขอเหอะ เขายังไม่เคย เออน่า ฉันรู้ ดูก็รู้ว่ายัยเนี่ยไม่เคยชัวร์ ดุขนาดนี้ ฉันถึงได้สนใจไง แกคิดจะทำอะไรน่ะ อย่าทำอะไรบ้าๆนะเว้ย เดี๋ยวแกก็รู้ เขาสัญญากับฉันไว้แล้วว่าคืนพรุ่งนี้จะไปนอนบ้านฉัน คิดแล้วสยิวว่ะ เฮ้ย ไอ้เอฟ แกจะทำเขาจริงๆเหรอวะ แกจะฟันแล้วทิ้งเหมือนผู้หญิงทุกๆคนที่ผ่านมาไม่ได้นะเว้ย เขาไม่ใช่คนแบบนั้น ก็บอกไปแล้วไง เดี๋ยวแกก็รู้ เข้ามาได้เลย ไม่ได้ล็อคประตู
เอฟ ทำไมคุณตื่นเช้าจัง หรือว่ายังไม่ได้นอนอะ
ยังไม่ได้นอนเลยอะ พึ่งกลับมาเนี่ย
เอฟไปไหนมาเหรอ
ไปบ้านเพื่อน แล้วก็อยู่คุยกับไอ้ไนท์ด้วย
แน่ใจเหรอว่าไปบ้านเพื่อนอะ
คริส คุณจับผิดผมเหรอ เอาจริง ๆ คุณไม่ควรมาถามผมด้วยนะ คำถามแบบนี้อะ
เปล่าค่ะ คริสก็แค่เป็นห่วงคุณเฉย
แล้วคุณมาหาผมมีอะไรเร่งด่วนหรือเปล่า
ๆ ก็เดี๋ยวเนี้ยเอฟไม่ค่อยโทรหาคริสเลยอะ คริสก็คิดถึงเอฟนะ
คริส เราคุยกันเรื่องนี้แล้วนะ ว่าผมให้สถานะคุณเป็นอะไร
คริสรู้ค่ะ ว่าสถานะเราเป็นอะไร
งั้นก็ดีครับ ถ้าผมอยากเจอเดี๋ยวผมจะโทรหาคุณเอง
โอเคค่ะ แต่ไหนๆคริสก็มาแล้วอะ เรามาสนุกกันดีกว่า คริสรู้ว่าเอฟชอบอะไร